สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องพับจีบกลีบบายศรีอยู่นะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปนะครับ ตัวนี้นะครับพอดีเพิ่งมีงานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปการเปียยอดตัวนี้นะครับ เผื่อว่าอันเก่าหาไม่เจอนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ วัสดุนะครับ ก็อันนี้ผมจะใช้ริบบิ้นเนาะ แล้วก็ลวดนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถดัดยอดได้นะครับ วิธีการนะครับก็วางลวดลงไปในนี้นะครับ แล้วก็พัน หรือใครจะพันก่อนแล้วค่อยสอดลวดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะถนัดแบบนี้นะครับ ก็คือพันลวดไปกับตัวริบบิ้นเลยนะครับ จะได้แน่น แม็กไว้ อันนี้ผมจะใช้เป็นสีชมพูนะครับ ไล่ระดับสี จากสีขาวเป็นชมพูอ่อน ชมพู เข้ม แล้วก็สีบานเย็นนะครับ ตัวริบบิ้นมันจะสะท้อนแสงนะครับ อาจจะดูไม่ชัดเนาะ อันนี้เป็นต่อมาก็เป็นสีชมพูอ่อน แม็กทีละอันก็ได้นะครับ วิธีการจับนะครับดูนะครับเนี่ยใช้นิ้วชี้ช่วยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตัวสันทบตัวนี้ใช้นิ้วชี้ดันช่วย ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่นะครับ มันก็จะ ร่องอกตรงนี้มันจะตรงนะครับ เพราะว่าบางคนมีปัญหานะครับ เวลาที่เราเปียยอดนะครับ ยอดจะเบี้ยวนะครับ ตัวถักเปียจะเบี้ยว นี่นะครับใช้2นิ้วชี้แบบนี้นะครับ ช่วยดันนะครับ แล้วค่อยแม็ก เมื่อสีชมพูนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น สีบานเย็น ดูในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ สีมันจะกลืนกัน เพราะว่าสีมันใกล้เคียงกันนะครับ ตัวริบบิ้นมันจะลื่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามือใหม่นะครับ แนะนำว่าให้แม็กทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้ ครับ แต่ถ้าเราโปรแล้วเราก็2ชั้น3ชั้นแม็กทีหนึ่งก็ได้ครับ มันจะลื่น ริบบิ้นผมใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังนะครับ อันนี้สีฟ้านี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งเนาะ สีขาว สีชมพูอ่อน กี้ไม่ได้ตัดไปนะครับ สีชมพูเข้มเราตัดไว้แล้ว แล้วก็เป็นสีบานเย็น ลวดผมใช้เป็นลวดเบอร์18นะครับ ลวดถ้าจะให้ดีนะครับ ใช้เบอร์18หรือเบอร์20นะครับ จะพอดีนะครับ เบอร์20มันก็จะอ่อนกว่านี้หน่อยนึงนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ แม็กไปทีละชั้น สีขาวแล้วก็เป็นสีชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม ดูในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามันจับยากนะครับ เราก็ใช้ตัวริบบิ้นเนี่ยทำเป็นตัว pattern ตัวแกนนะครับ งานริบบิ้นเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับ คือเราสามารถเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าได้หลายๆวันนะครับ วันไหนว่างๆเราก็เตรียมวางไว้เตรียมเปียไว้นะครับ พอถึงหน้างานเราก็เข้าได้เลยนะครับ ถึงใกล้ถึงวันนะครับ แต่ว่า เวลาเก็บเนี่ยริบบิ้นก็สำคัญนะครับ ถ้าบางยี่ห้อเนี่ยสีมันจะตกนะครับ สีมันจะตกแล้วมันก็จะ ไหลรวมกันนะครับ ไปติดกับอันอื่นนะครับ ฉะนั้นต้องเลือกดีๆนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บเนี่ยคือเราพยายามเก็บให้พ้นแสงนะครับ ใส่ถุงใส่อะไรไว้นะครับ เวลาเอามาใช้สีมันจะได้ไม่เปลี่ยน เพราะบางทีเวลา ริบบิ้นเนี่ยอย่างเราไปทำงานวางตากแดดเนี่ย แค่วันเดียวสีมันก็เปลี่ยนแล้วนะครับ สีมันจืด ครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยลักษณะ เราก็ใส่ถุงแพ็คไว้แพ็คไว้เป็นชุดเป็นชุดนะครับ เวลาถึงวันนะครับ ที่เราต้องส่งงานนะครับ เราต้องเข้าช่อเราก็ดึงออกมาใช้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับ การทำ ยอด นะครับ บายศรีนะครับ ยอดเปียยอดถักเปียนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ มาตลอดนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ